ว่าไงทิดน้อย
แถวพระโขนงใครก็รู้จักว่าฉันเป็นคนรักแท้ๆฉันอาทิตย์น้อย สำหรับแกสองคนคือเพื่อนของฉันแกคือทิศนิดนึง ไอ้นี่ ทิศ
ไม่ทำไมสั้นจัง
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เฮ้ยข้าสงสารเองนะเว้ยไอ้ทิดน้อย เองน่ะคิดถึงแต่อีนาค เนี่ยเองร้องห่มร้องไห้ทุกวันจนตาเองเนี่ยแดงไปหมดแล้ว
เอานะยังไงอะพวกข้าก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เองได้สมหวังเรื่องความรัก
เฮ้ย อีนาคมัน ไปอยู่ไอ้มากแล้วดูสิ ที่นาที่ไร่อุตส่าห์ซื้อปุ๋ยมาเอ้าสวัสดีครับ อ้าว
พี่สวัสดี
โอ้ยสวัสดีเอ้า
ครับ เอามาซื้อปุ๋ยกันเหรอครับเนี่ย
ครับ
เจอพี่เขาอีกแล้ว
มาซื้อปุ๋ยโอ้โหนี่คุมหลายที่มากเลยครับเนี่ย
วันนี้ผมเลื่อนตำแหน่งแล้ว
อ๋อเหรอ
จากเป็นผู้จัดการมาเป็นเซลล์ขายนะนี่ 01888 ครับ
โอเคโอเค
ปุ๋ย
แล้วบ้านที่พักอยู่ไหนเนี่ย
ที่พักผมเหรอฮะ
ข่าวก็คุยกับคุณที่พักคุณเหรอครับ
อ๋อผมอาศัยเพื่อนอยู่ครับ
โอเค
อยากรู้แค่นี้
เป็นผู้จัดการยังใส่เพื่อนเลย นี่หน้ามันไปหลายเพลาแล้ว
เอ้ยแต่เขาไปมีผงมีผัวแล้วเองก็ตัดใจมั้งเถอะข้ารู้ว่าเองแอบรักมันขนาดมันมีผัวแล้วเองก็ยังอุตส่าห์ชวนข้าไปดูมันแก้ผ้าอาบน้ำมั่งอะไรมั่งข้าก็อุตส่าห์ไปเป็นเพื่อนแล้วบางครั้งเองต้องตัดใจมั่งละเพื่อน
ถ้าเรื่องนี้กูไม่เคยชวนหรอกมึงก็ชวนกู
เพราะอะไรเองถึงรักมันวะอยากรู้
เพราะข้าเป็นคนรักแท้ๆ แต่เรื่องอีหน้าก็มันยังพอที่แบบ เรื่องของมันนะแต่ว่าเรื่องส่วนตัวฉันนะแกสองคนต้องช่วยฉันแล้วล่ะ
เองอยากให้ข้าสองคนช่วยอะไรเองบอกเลยเพราะเรามันเพื่อนตาย
ใช่
ตอนนี้ฉันเป็นหนี้เงินกำนันอยู่ 30,000 แก ช่วยฉันหน่อยนะผู้ใหญ่บ้านอีก 70,000 โอ้โห ช่วยหน่อย
หน้าตามึงไม่น่าหนี้เยอะเนาะ
ผมหมดกับอีนาคเยอะไงอยากได้แล้วก็ซื้อให้ซื้อกระเป๋านี่อีนาคไปเดินห้างไม่อยากถือกระเป๋าแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยากถือเขียงเท่งมันเท่กว่าไง
ใช้ทำอะไรได้บางเขียงเท่ง
เดินถือในห้างใครก็มอง
มองว่าสวย
ไอ้เท่ไอ้แปลกว่าคนถือเขียง ใครที่ถือกระเป๋าไงจากคนที่ไม่เคยทำกับข้าวนะพอได้เขียงเท่งไปมันทำกับข้าวเก่ง
เอาละต่อให้เองยังไงก็แล้วแต่ข้าก็ช่วย
เฮ้ย อะไรวะ
นี่ดูหน้าตาเลยเองไม่ใช่คน ไม่ใช่คนพระโขนงนี่ นี่เองมาจากไหนหรือ นี่ไปวิ่งหนีผีมาเนี่ย
พี่หนีผีพี่ผมมาตามหาเมียครับ
เอ้า เมียเองใครอ่ะ
เมียผมชื่อเลียมพี่
มัน
ว่ามายังไง
นี่มาแสดงว่ามาจากบางกะปิ
ผมมาจากบางกะปิพี่ ผมวิ่งมา ที่ไหนเลยพี่
นี่ทุ่งพระโขนง
โอ้โหนี่ผมวิ่งมาไกลโขขนาดนี้เลยพี่
ไกลมากเลยอะ
เอ็งใครนะ
ผมขวัญครับ
อ้าวปกติขวัญที่ข้าเห็นมึงต้องมีคุยอะ ไหนอะ
ผมไปถามทีมงาน เขาบอกว่า ผมรู้ว่าผมต้องเป็นขวัญ ผมก็เลยบอกเอ้ยทีมงานใครมีขลุ่ยบ้าง ด้วยความมักง่ายของพวกเขา เขาให้ผมถือแล้วผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไร ผมก็
ไอ้ขวัญ แต่เองนี่เรื่องลือนักนะเกี่ยวกับเรื่องการเป่าคุยเป่าคุยเป่าอะไรเนี่ย
คุยเป่าคุยเป่าคุยเป่าคุยเอ็งไม่เคยเล่นนะดิ
พี่ก็มีเหมือนกันแหละครับ
มึงมามึงก็ไม่ดูเรื่องว่าบ้านเขากำลังคุยเรื่องทิดน้อยกันอยู่
เอ้าทิดน้อย
นี่ทิดน้อย
น้อย
คนดังพระโขนง
โอ้โหพี่เขาลือไปถึงฝั่งบางกะปิแล้วพี่ทิดน้อยนะครับเนี่ยดังมากนะพี่ตอนนี้นะพี่เนี่ย
ผมดังเรื่องอะไรครับเนี่ย
เอารักสามเศร้าอะไรของพี่อ่ะ
มันไปกับไอ้มาก ไอ้มากรักแท้แต่ข้ารักแท้ๆแล้วเราอะพอมีรักแท้กับเขาไหม ก็กูถามมึงเนี่ย ยังมาถามผมแล้วครับ เราเคยมีรักแท้ไหม
มีไหมฮะ
ผมมีแต่รักเก่ากับรักใหม่ครับ
อ๋อ
รักเก่าคือ
มันจะเป็นสบู่ก้อน
ไอ้ขวัญ
แต่ถ้ารักใหม่จะเป็นสบู่เหลว ไม่ถามรักใหม่ด้วยเหรอครับ
ขอบคุณมากนะพี่ผมไปตามหาเมียก่อนผมบอกเขามาที่นี่
ก่อนจะไปไอ้ขวัญเป่าขลุ่ยให้ข้าฟังสักเพลงสิ
สักเพลงได้สักเพลง
แป๊บหนึ่ง แฟนตาซีเลยเนี่ย
ไอ้ขวัญ เอ็งลองให้ทิดน้อยเป่า เอ็งจะเคลิบเคลิ้มอีเลียมก็กลับมาหาเอ็งแน่
อ๋อพี่เป่าได้ใช่ไหมพี่
แหมแต่มันจะกินลมมั้ยเนี่ย
มันยาวไป
ตรงมันยาวพี่
เหนื่อยปอดทำงานเยอะอะ
ใช่ นี่ อ๋อโอ้โห อันนี้ อ๋ออันนี้
หาเนื้อ
ไอ้ทรงนี้นี่อันนี้เขาควายใช่ไหม อันนี้เป็นเขาควาย
กำลังหาเนื้อเพลงอยู่
เนื้อเพลง ไม่ได้ทำอะไร
ปิดรูนี้ต้องปิด ปิดด้วยสมุนไพรบางอย่าง
เขาเรียกอัดเนื้อ อัดเนื้อเพลง ใช่ไหม
คนไม่สนใจชาวบ้านจริงเลย เขาไม่สนใจพวกเราเลยเนาะ คนค้าคนขายอ่ะ
ไม่ชอบยุ่งเรื่องใครอยากค้าขาย
พวกดนตรีไทยเนี่ยชอบอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อชอบแซกโซโฟนนะ
ดนตรีไทยแซกโซโฟน
ดนตรีไทย โอ้ย
ไอ้ขวัญมึงออกตามหาเรียมมา
ขอบคุณมากเลยพี่ผมไปตามหาเมียผมก่อน
โอเคโอเค
อีเลียม
ขอให้เจอนะ
เฮ้ยไปเว้ย
เฮ้ย
มาไงวะ
คนมีความรักก็อย่างนี้ทุกคนแหละ เองนะโชคดีนะไม่มีความรักนะรักไปเรื่อยเองนะ
โอ้ ฉันน่ะจะไปอยู่กับใครได้
ใครอยู่มึงไม่ได้
ทิดน้อย
เฮ้ยฉันพูดเล่นนะ
เฮ้ย ไอ้ทิดน้อย
เฮ้ย
ไอ้ทิดน้อย
อีนาค ไฟคอกพ่อแม่มึงตายป่ะเนี่ย
เขาเสียใจเฮ้ยถามดีๆดิ
ถามก่อนว่าเสียใจเรื่องอะไร
มึงร้องไห้อย่างไฟไหม้บ้านงั้นน่ะ
แสดงว่าต้องมีเรื่องไง
ถามดิถามดิ
อีนาคให้กูเดานะ ไอ้มาก กูบอกแล้วไง ชีวิตกูไม่อยากเห็นน้ำตามึงอีนาคเอ้ย
อีน้อย
อะไร
ไอ้เหี้ย
มึง
ดึงหน้าสะบัดเลย
เดี๋ยว นี่มึงอย่าบอกว่ามึงเจออีเลียมนะไอ้ขวัญ
พี่ผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนอีเลียมมากผมไปกอด เฮ้ยเขาหันมาสะบัดใส่ผมเขาบอกก็ไม่ได้ชื่อเลียม
เอ้า
ไอ้ขวัญมึงต้องมีสติมึงอย่าเพ้อ
ผมจะเจอเมียผมได้ยังไงพี่
ใจเย็นนี่อย่างน้อยนะ คนรักกูอีนาคมาแล้วมึงเข้าไปก่อนเลยนี่เมีย คนรักกู
ให้ผม อย่าดีกว่า ได้ยินเลยมึงเข้าไปก่อนเลยผมได้ยินเลยพี่แต่ตัวผมขยับทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โหนี่ตรงนี้เลย
แสดงว่าอีเลียมคงไม่ไปไม่ไกลหรอกมึงออกตามหาเถอะ
ครับพี่ได้ครับขอบคุณมากขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมจะกลับมาครับ อีเลียม
เฮ้ยมันก็น่าสงสารเว้ยเฮ้ยเคลียร์ก่อน
นะ เออ อีนาคเอ้ย แป๊บหนึ่งลูกกูตายไหมเนี่ยฮะ ลูกเอ็มมาก็เหมือนลูกกูนะมึงเข้ามามึงดูดิอะไรกันมึงเจออะไรกัน
ผมไม่เจอแน่ๆพี่ยังไงผมก็ไม่เจอ
มึงอย่าท้อสิวะไอ้ขวัญ มึงลองเข้าพระนครไปบ้านสายทองสิ เผื่อมึงจะเจอมั้งอีลูอีเลียมันเป็นคนใช้บ้านนั้นหรือเปล่าเขาเห็นเขาปิดป้ายสมัครรับแม่บ้านน่ะ
แล้วผมแต่งตัวสกปรกอย่างเงี้ยเขาจะให้ผมเข้าเหรอครับ
มึงจะบอกชายกลางบอกรู้จักกู
เฮ้ยมึงรู้จักชายกลางไหม
เขาอยู่ไกลไหมครับ
รู้จักชายกลางด้วยเหรอ
เพื่อนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ไม่ค่อยจะเจอกันหรอกมันคนละสังคมกัน
นะครับชายกลางใช่ไหม
เออ
ได้ครับได้ครับพี่
ขอโชคดีนะ
เฮ้ย นะ
เองหยุดร้องไห้ ไอ้ขวัญ
พี่ต่อยผมทำไม
ไปต่อยมันทำไมอ่ะ
ว่ากูจะกอดเมียกูเนี่ย
ก็น้องมันก็เสียใจ
อะไรอีกอะ
ผมไม่เจอพี่ผมไปแล้ว
มึงอยู่พระโขนงนี่มึงวิ่งไปพระนครแป๊บเดียวเองเนี่ย
ผมวิ่งเร็วพี่
เจอเพื่อนกันไม่ใช่กลางอะ
ไปเจอแล้วอยู่หน้าบ้านนะนั่งรถเข็นอยู่คนนึงครับ ผมถามอะไรก็พูดไม่รู้เรื่องเขาจะพาอย่างเงี้ยฮะ
ชายน้อยเอ้ยคิดถึงจัง
นี่ดูดเยอะปะเนี่ย นี่มาเย็บติดอะไรกัน3-4 เรื่อง
ก็มันมาหาย
เสียร้องไห้แล้วเนี่ย
พี่
กูถามจริงนี่เมียมึงเปล่า
ไอ้ขวัญ เดี๋ยวผมจะไปตามหาแล้วครับพี่ผมจะไม่รบกวนพี่นะ
เฮ้ย แกไม่ต้องเสียอกเสียใจเลยนะเว้ย
เฮ้ย เมียกู
เมียเพื่อนเมียเพื่อน
มีเมียเพื่อนอย่างนั้นก็เมียกูมันหนีมา มึงลองไปเมืองพิจิตรสิ
มึงไปจะไปมึงรู้จักเดี๋ยวมึงรู้จักใครที่พิจิตร
อีชอนเหรอ
เจ้าไกล มันชื่อจริงชื่อไกรทอง มันเปิดโรงงานปราบจระเข้ ทำหนังจระเข้ขายเผื่ออีเลียมเองเนี่ยอาจจะเป็นลูกจ้างก็ได้
พิจิตร
เองก่อนสบายแล้วมันไปไกลพิจิตร
อีเลียม
ทางให้ หนักเลยมีอะไรก็คุย
ต่อไปนี้นะเองอยู่ข้าไม่ต้องไปไหน อีเลียมเอ้ย
ข้าเอง ชายกลาง
ชายกลางใคร
แห่งบ้านทรายทอง
อะไร
เอ็งเรียกข้ามาเยี่ยงกะไร
มึงเบมาก
อ๋อโอเค
เห็นไอ้ขวัญฮาก็จะมาเป็นชายกลางมั่ง
ไอ้ทำอย่างนี้เยี่ยงกะไรในเพลานี้ทุกคนทุ่งสมทุ่งดินแดนต่างรู้กันดี
มันอยู่ตรงไหนทุ่งส่งทุ่งแดงของมึงเนี่ย
ว่านางนาคเป็นเมียของข้า
ข้าก็รู้แต่ไฉนเล่าเอ็งทำนางนาคน้ำตานองหน้าซะขนาดนี้
เหตุอันใดถึงมากล้าหืออือกับข้า
มึงเอาคุยธรรมดาเฮ้ยกูจะไปกินข้าวกู มึงไม่ตก
อะไร
ก็เพราะอะไรไม่ตกไปตีอีนาคด้วยเรื่องอะไรอะฮะ
คือเรื่องภายในบ้านของข้า
ข้าก็ไม่ได้เกี่ยวแต่ข้าบอกเองแล้วไง อย่าให้อีนาคน้ำตาตกไง
ขอบอกเลยกัน ที่ฉันมาในวันนี้จะพานางนาคกลับบ้านให้ได้
ก็เรื่อง
นางนาค
โอ้ยมาก นะถ้าอีนาคมันเต็มใจไปมันคงไปหามึงดอกแต่นี่มันไม่ไปแล้วล่ะ
กลับบ้าน เดี๋ยวพี่จะจัดให้หลายดอกเลย
คืออะไรว่าหลายดอก
คำพูดไงพี่ เปรียบเปยไง
เป็นดอกไม้ให้กูสักดอกก็ไม่ได้ เป็นคำพูดไป
นางนาค กลับบ้านเดี๋ยวนี้
นาค
พี่ขอได้ไหม พี่ขอได้ไหม
ขอลูกเหรอ
ขอทุกทีหนึ่ง
ยอมเนี่ยอะไรเนี่ย
ขอกลับบ้าน ฉันขอแล้วกัน
นาคเอ็งบอกไปเลย
คือเมียของข้า
เอ็งจะอยู่กับทิศน้อย หรือกลับไอ้มาก
เองตัดสินใจไปเลยบอกไปเลยระหว่างมันกับข้าเองจะเลือกใคร
ไม่เกี่ยวกับเอง
มันกับเพื่อนข้าจะเลือกใคร
เองรักทิดน้อยไหมเองพูดกับข้าเลยเองรักเขาไหม
รัก
ถ้าเองรักเขาเองกอดให้มากมาดูต่อหน้าเลยเองกอดเขา
จะดูสิว่าเจ้าจะกล้าทำหรือเปล่า
ถ้าอีนาคกอดข้า มันก็คงจะกอดในสถานะที่ข้าเป็นพี่กับมัง
ข้าไม่เชื่อหรอก ถ้าเกิดนางนาค ได้กอดกับท่านแล้วก็ข้าจะรู้เองว่าเพลานี้นางนาคจะเลือกใครและใครจะได้เป็นเพลานี้คอยดูกันดีกว่า
มึงพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไร
เพลานี้
ไปมามึงจะเป็นนาฬิกา
เอ็งเลือกเลยระหว่างทิดน้อยไก่มาก ทลายก่อนมัน
เอาละครับผมคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ทุกท่านจะต้องติดตามนะครับกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ใหญ่เขาน้ำตาเขาความสนุกสนานนะครับผมและเรามาเสิร์ฟท่านแล้วอะไร พี่เท่งอันนี้จบเลยจบสวยๆเลย
นี่ทิดน้อยอย่างเงี้ยจบนี้เลย
จบให้สวยๆเลยเนี่ยตรงนี้โปสเตอร์อยู่ข้างหน้าแล้ว กอดค้างไว้เลยอันนี้ซีนโปรโมทเดี๋ยวจัดให้ เอาละครับ ภาพยนตร์ที่ครบรสเหมาะสำหรับครอบครัวเหมาะสำหรับคู่รักนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เราตั้งใจทำจริงๆเสิร์ฟความบันเทิงให้กับทุกท่านอย่าลืมไปชมนะครับกับภาพยนตร์บัวผันฟันยับครับ
ทิดน้อย
ก็ ตลกกันจะไปโปรโมทอันนี้มันก็เห็นอยู่แล้วเนี่ย พี่เท่งมันเห็นอยู่แล้ว
25 มกราคมนี้
25 มกราคมนี้นะครับผมถ้าทุกท่านว่าง ก็พักผ่อนให้เต็มอิ่มนะครับ เพื่อมีแรงวันที่ 26 อะไร
ท่านผู้การครับ
ครับ เช่โปรโมท
ทิดน้อยเนี่ยครับผม
ทิดน้อย
เชิญชวนครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
25ครับผม25 มกรา
มกรา
ครับผม
อย่าลืมกันครับ25 มกราไป
เรื่องอะไรนะ
ทิดน้อย
ทิดน้อยครับไปดูกันได้ครับที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านของท่านนะครับวันที่ 25 ไปชมกัน
ขายปุ๋ยดีกว่าเพราะปุ๋ยนี้สุดเลยนะ
1888